วงการ VALORANT อย่าง VALORANT Pro League มีทีมที่ไม่จ่ายเงินเดือนให้นักแข่งอ่ะบางทีจ่ายช้าบ้างอะไรบ้าง สุดท้ายโดน Riot ปรับตกชั้นจาก VALORANT Pro League Pacific ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า มาดูรายการการแข่งขันใหญ่เหมือนกัน RoV Pro League ใหญ่ที่สุดแล้วของไทย นักแข่งโดนแบน สอง ปี ข้อหารับปั๊มแรงว่างั้นนะ โอ้โห งามไส้ ทีนี้เรามาดูเกมชั้นนำอย่างวงการ Dota ทูบ้างดีกว่า ทัวร์ใหญ่เป็นยังไงฮะ โอ้โห อันนั้นก็ใช่ย่อย นักแข่งไปดักรอซัดกันในงานใหญ่ระดับเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งล้านเหรียญน่ะ โอ้โห รอเจอในงาน LAN เลยอ่ะ เออ มันมีแต่เรื่องอย่างนี้ครับเพื่อนๆ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับวงการอีสปอร์ตนะเวลาปัจจุบันนี้วันนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่องแวดวงทุกคนนะฮะกลับมาพบกับผมแอดมินพังอีกเช่นเคยกับการติดตามรายงานเจาะลึกเรื่องเกี่ยวกับวงการ gaming ไอ ที และเทปนี้ครับสำคัญที่สุดเลยเรื่องของ e-sport เพราะในช่วงเวลาที่ผ่านมาใครที่ติดตามมันมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นนะเนี่ยดูหน้าผมเรื่องดีๆอ่ะเพราะมันมีแต่เรื่องเนี่ยเรื่องอย่างว่าเรื่องงามไส้เกิดขึ้นแบบไล่เรียงกันเลยนะและที่ผ่านมาไอ้รายการเจาะประเด็นของเราก็เอามาบอกเล่าให้หลายๆคนได้รับทราบรับฟังแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นมันก็ยังไม่ได้บทสรุปที่ชัดเจนใช่ไหมเราก็แค่รู้ไงว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงแต่มาวันนี้ครับทั้งสามเรื่องใหญ่ๆเนี่ยได้บทสรุปเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาสรุปให้ฟังกันเลยว่าแต่ละประเด็นแต่ละประเด็นเนี่ยมันมีที่มายังไงเรารู้แล้วล่ะแต่ที่ไปมันจะยังไงต่อนะเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันได้เลยฮะเริ่มต้นจากเรื่องแรกกันก่อนครับเดี๋ยวเราจะย้อนกันไปดูสักเล็กน้อยนะว่าด้วยเรื่องการถูกปรับตกชั้นของทีม Bleed Esports ทีมที่เราเห็นตอนแรกเราก็รู้ฮะว่าเป็นเอ้ยมันต้องเป็นทีมเงินถุงเงินถังสิเป็นแชมป์รายการ VALORANT Ascension สองพันยี่สิบสาม เป็นทีมความหวังเป็นทีมที่หลายๆคนคิดว่าเอ้ยนี่แหละจะเป็นสุดยอดทีมที่จะมาท้าทายเหล่าทีมแฟรนไชส์ในวงการ VALORANT อ่ะไม่พูดมากดีกว่าเดี๋ยวไปย้อนชมเหตุการณ์เรื่องราวในภาพรวมกันก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไงไปชมกันเลยฮะ Riot ได้ประกาศอย่างเป็นทางการหน้าเพจ Official แล้วก็ทุกแพลตฟอร์มที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขัน VALORANT Pacific ฮะว่า Bleed Esports ได้ถูกถอดถอนทีมออกจากการแข่งขัน VALORANT Pacific ที่เหลือทั้งหมดนั่นก็คือฤดูกาลหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะเนื่องจากว่าทีมไม่สามารถปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อสัญญากฎกติกาของการแข่งขัน VALORANT Pacific ได้นั่นเองฮะพูดสั้นๆง่ายๆคือบอกว่า ละเมิดกฎหรือทำผิดกฎไม่สามารถทำตามกฎได้นั่นเองเออโอ้ผู้จัดพี่ Riot เขาพูดมากว้างเหลือเกินครับบอกว่าอ้าวผิดกฎไงผิดกฎไงเลยลงโทษไงโอ้โหเนี่ยแหละครับที่ทำให้หลายๆคนงงพองงแล้วเป็นไงฮะงงแล้วก็เกิดการวิเคราะห์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาครับสรุปประเด็นการขับทีม Bleed ออกจากลีก VALORANT Pacific ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า มันก็ไม่มีอะไรครับแต่มันไปงงอยู่นิดนึงอ่ะเพราะ Riot เขาทิ้งปริศนาไว้ไงว่าเออเนี่ยเราอ่ะทำการตัดสินทีม Bleed อ่ะให้ออกจากลีกไปเพราะว่าไม่ปฏิบัติตามกฎนะล่วงละเมิดกฎผิดกติกาอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมแต่เขาไม่ได้บอกเหมือนตามปกติไงว่าเออเนี่ยผิดกฎเพราะข้อนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ใช่ไหมมันเลยเป็นช่องครับให้ตัวผมเองหรือว่าทีมงานและคนอื่นๆเข้าไปคาดเดากันต่อเอ้ยมันเป็นเรื่องอะไรวะเฮ้ยทำไม Riot เขาถึงไม่บอกนะมันผิดพลาดต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจสักครั้งเนี่ย <laughs> อย่างไรก็ตามครับณช่วงเวลานี้เราจะได้รู้แล้วล่ะว่าเรื่องที่มันอื้อฉาวมันมีอยู่จริงครับและเราได้เข้าใจเลยว่าทำไม Riot Games ถึงไม่ประกาศเรื่องนี้ออกมาคือนักแข่ง Counter Strike สอง หรือว่า ซี เอส ทู เนี่ยนะฮะของทีม Bleed Esports นำโดยโค้ชของทีมคนปัจจุบันครับอย่างคุณอเล็กซานดรา ทิฟูโนวิชหรือว่าแคสซาร์ดเนี่ยนะฮะแกได้ออกมาโพสต์ในโซเชียลมีเดียเลยเรียกร้องให้ทีมจ่ายเงินเดือนหรือว่าเงินที่ค้างอยู่เงินส่วนแบ่งเขาเรียกว่าเงินส่วนแบ่งเงินรางวัลน่ะที่ควรจะแบ่งให้นักแข่งรวมถึงเงินที่ทีม Bleed Esports เนี่ยเคยไปติดต่อกับสังกัดอื่นไว้ว่าจะดึงนักแข่งเขามาเนี่ยแล้วไปซื้อตัวมายังไม่ได้ให้เงินค่าตัวเลยนะค้างไว้หลายเดือนแล้วเนี่ยมีการจัดทำหนังสือรวมตัวกันทวงเลยครับรวมแล้วมีใครบ้างเนี่ยให้ดูเอาครับโอ้โหผมคิดเป็นเงินไทยอ่ะน่าจะเกินสิบล้านบาทไปแล้วหรือประมาณ สามแสนสามหมื่น กว่าเหรียญไปแล้วเนี่ยนะฮะแต่ก็ไม่ใช่แค่นั้นนะไม่ใช่แค่ทีม Counter Strike นะก็อย่างที่คนเขาพูดกันฮะว่าความลับไม่มีในโลกและก็ดูเหมือนมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆฮะเรื่องราวของ Bleed ได้แดงออกมาเพียงไม่กี่วันเองนะหลังจากที่มีประเด็นดราม่าโอ้โหไม่ได้รู้ช้าด้วยรู้เร็วด้วยจริงๆเรื่องราวนี้เริ่มต้นเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับปัญหาของทีม Bleed Esports โดยตรงครับมันเป็นเรื่องราวของบริษัท Hydro Flask ครับผู้จำหน่ายน้ำดื่มเครื่องกรองอะไรพวกนี้นะฮะเป็นบริษัทใหญ่บริษัทระดับพรีเมียมเลยของสิงคโปร์ครับที่มีประธานบริหารหรือว่า ซี อี โอ ของบริษัทเนี่ยชื่อว่าลิมจุนฮงครับวัยสามสิบสี่ปีได้บุกเข้าไปทำร้ายร่างกายอดีตแฟนสาวครับจนถึงขั้นโอ้โหบาดเจ็บสาหัสเลยนะฮะบาดเจ็บกะโหลกศีรษะหน้าอกซี่โครงร้าวอะไรอย่างเงี้ยฮะเป็นคดีความใหญ่โตครับเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ฮะและประเด็นมันเป็นยังไงรู้ไหมฮะประเด็นก็คือประธานบริหารของ Hydro Flask เนี่ยหรือว่าลิมจุนฮงเนี่ยมีความสนิทซี้กันมีความสนิทชิดเชื้อกับเมอร์วินโก เว่ยครับเมอร์วินโกเว่ยนี่เป็นใครเมอร์วินเนี่ยเป็นประธานบริหาร ซี อี โอ เป็นบิ๊กของ Bleed Esports ครับและเรื่องที่มันแบบเป็นดราม่าเนี่ยก็คือ ซี อี โอ ของ Bleed Esports เนี่ยได้รับรายงานว่ามีส่วนเข้าไปพัวพันในเรื่องทำร้ายร่างกายนี้ด้วยซี้กับเขาแล้วเกี่ยวกับเขาเหมือนกันไปทำร้ายร่างกายแฟนสาวเขาเหมือนกันว่างั้นเถอะตามข้อกล่าวหาถึงขั้นต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาลครับก่อนที่อันนี้คือเรื่องราวก่อนที่ Bleed Esports จะมาโด่งดังในวงการ e-sport นะถูกเก็บงำมาไว้ก่อนฮะซึ่งการขึ้นโรงขึ้นศาลก็จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี่แหละ Riot อาจจะไม่รู้เรื่องนี้แต่ก็ไม่ใช่แค่นั้นฮะไม่ใช่แค่คดีนี้ฮะเพราะวันที่ สี่ กันยายนปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งคู่เนี่ยทั้งเมอร์วินและลินคอนเนี่ยถูกกล่าวหาว่ามีส่วนทะเลาะวิวาทและก็ไปทำร้ายร่างกายหญิงสาววัย ยี่สิบสาม ปีในผับแห่งหนึ่งจนได้รับบาดเจ็บไปอีกหนึ่งคดีและไม่รู้อีท่าไหนนะพอเกิดคดีความอ่ะผมเข้าใจว่าเขาก็คงมีเรื่องเกี่ยวกับการสืบประวัติสืบหน้าที่การงานเขาเรียกว่าคุยเรื่องธุรกิจอ่ะและปรากฏว่ามันมีข้อมูลยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะว่า Bleed Esports เนี่ยถูกสำนักงานกำกับดูแลด้านการบัญชีของสิงคโปร์ของทางรัฐเขานะฮะเพิกถอนบัญชีการเป็นบริษัทไปตั้งแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบสาม นู่นแล้วพูดง่ายๆคือ Riot ก็ไม่รู้อีกว่าองค์กร Bleed Esports เนี่ยไม่ใช่องค์กรจริงๆไม่ได้เป็นนิติบุคคลที่ถูกต้องตามกฎหมายเป็นทีมเถื่อนว่างั้นเถอะเออผมว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นข้อมูลที่มันแบบชัดเจนที่สุดเลยว่าทำไม Bleed Esports ถูกถอนจากการแข่งขัน VALORANT ฤดูกาล Pacific สองพันยี่สิบห้า ฮะเนี่ยจริงๆ Riot ก็ประกาศตรงนี้ออกมาเลยอ่ะ Bleed เนี่ยไม่ได้ทำทีมถูกต้องตามกฎของเราเนี่ยไม่ได้ลงทะเบียนทำการบัญชีให้ถูกต้องและผู้บริหารของ Bleed เนี่ยก็มีส่วนเข้าไปพัวพันกับคดีความทำร้ายร่างกายอะไรก็ว่าไปดิเออเนี่ยชี้แจงออกมาเลย Riot เนี่ยไม่ควรบอกแค่ว่าคุณไปทำแบบเออผิดกฎผิดกฎโอ้โหมันก็กว้างดีครับมันก็ไม่กระจ่างแต่เข้าใจฮะว่าถ้าเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกมาก็อย่างที่บอกน่าจะเป็นเรื่องที่อื้อฉาวและเป็นแบบเขาก็จะพูดกันอีกอะวงการ e-sport นี่แหละมีแต่มาเฟียเขาก็จะไปพูดกันอย่างนี้ละแต่อันนี้เราก็ยังตัดสินว่าเขาเป็นมาเฟียไม่ได้นะเพราะ ซี อี โอ วัยสามสิบต้นๆทั้งคู่เนี่ยนะฮะก็ยังอยู่ในขั้นตอนการสืบสวนคดีครับยังไม่ได้ตัดสินนะเนี่ยเดี๋ยวจะไปขึ้นศาลอีกไม่นานนี่แหละเพราะฉะนั้นเขาก็ยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่เออนะมีอะไรก็ว่ากันไปก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเรื่องของคดีความเรื่องของการคุยเขาเรียกว่าคุยค้นเขาเรียกว่าการสืบการสาวที่มาที่ไปของการทำธุรกิจของ Bleed Esports แล้วก็ Hydroflax อะไรพวกนี้ Hydroflax ของ Bleed Esports แล้วก็ Hydroflax อะไรพวกนี้จะส่งผลกระทบถึงเงินลงทุนของทีม Bleed หรือเปล่ารวมไปถึงน่าจะมีคำถามอีกอะฮะว่า เงินของทีม Bleed Esports ที่เอามาลงทุนกับวงการการแข่งเกมเนี่ยมันมีที่มาถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าอ้าวก็ต้องไปสาวกันต่อไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ Riot แม่งคงไม่เสี่ยงอ่ะผมว่าคงรู้อะไรบางอย่างแล้วล่ะคือไม่อยากให้ฉาวอ่ะก็เลยแบบเออตัดจบไปอย่างนี้ดีกว่ามาดูอีกเรื่องราวหนึ่งครับซึ่งมีบทสรุปแบบ happy ending นะต้นร้ายปลายดีอันนี้เกิดขึ้นในวงการทัวร์นาเมนต์ใหญ่เลยทัวร์ออฟไลน์ พี จี แอล วอลเกียเงินรางวัลมูลค่าหนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณสามสิบกว่าล้านบาทซึ่งเรื่องของเรื่องมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปย้อนดูรายการเจาะประเด็นที่เราเคยทำเอาไว้กันสักเล็กน้อยฮะ มันเกิดขึ้นตอนที่อาม่าไปเล่นเกมเขาเรียกว่าเกม public เกมผับเกม rank อะไรอย่างเงี้ยแล้วเจอกับออกบาบูดาเยฟหรือว่าซอนเนโกะเนี่ยก็เกิดข้อถกเถียงกันไปต่างๆนานาไม่รู้ไปอีท่าไหนอ่ะแต่มีการรายงานมาว่าท้ายที่สุดอ่ะอาม่าได้พิมพ์ด่าด้วยถ้อยคำที่ค่อนข้างจะกวนบาทาฮะว่า brain dead brain dead ถ้าบ้านเราผมแปลง่ายๆเล่นโง่อะไรประมาณนี้ไอ้ควายอะไรประมาณนี้นะฮะอันนี้สิ่งที่เขาแคปกลับมานะเขาแคปมาให้ดูแค่สองหน้าเองเขาบอกว่า เอ้ยฉันไม่มีปัญหานะแต่รู้สึกว่าตัวนายเนี่ยเหมือนจะอยู่ในโลกของเด็กน้อยอ่ะเออมีแต่เด็กน้อยอ่ะและรู้สึกเหมือนพ่อแม่นายไม่สั่งไม่สอนเรื่องมารยาทพูดง่ายๆคือด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนอ่ะแต่ก็โอเคนะโอเคโอเคไม่เป็นไรหรอกพิมพ์มาเลยอ่ะไอ้โง่ไอ้งั่งที่นายด่าฉันเนี่ยพิมพ์มาเหอะฉันก็แค่จะเซฟภาพนี้ไว้ภาพที่นายด่าฉันเนี่ยแล้วก็จะโชว์ให้นายเห็นต่อหน้าเลยตอนที่ฉันเจอนายหวังนะว่าพอฉันอยู่ต่อหน้านายแล้วเนี่ยนายจะกล้าพูดคำคำนี้เหมือนที่นายพิมพ์มาอ่ะมีการท้าทายกันในแชทอย่างนั้นฮะประเด็นมันก็มีประมาณนี้เออเนี่ยอย่าเก่งแต่ปากอย่าเก่งแต่ในเกมอะนะแล้วเขาก็กล่าวทิ้งท้ายอะนะ <laughs> ทางฝั่งของอาม่าแม่งไม่ยอมเว้ยแคปใหญ่เลยแคปแบบโชว์เออเนี่ยผลงานเองมีแค่นี้แล้วก็บอกว่าเออโชคดีนะโชคดีโชคดียังไงก็โชคดีแล้วก็พิมพ์ห้าห้าอะไรประมาณเนี้ยเออซอนเนโกะแม่งยิ่งขึ้นนะถ้าดูตามข้อความนี้ก็บอกว่าเออถ้าเจอหน้ากันเนี่ยสนุกแน่ๆแล้วก็พิมพ์ทิ้งท้ายนะว่าต่อให้นายขอโทษฉันมันก็ไม่ช่วยหรอกมันไม่จบหรอกเขาว่าอย่างนี้แต่อาม่านี่ก็แสบครับแกไปแคปเอาภาพการแข่งขัน Dota ทู The International สองพันยี่สิบสอง มาแปะเอาไว้เข้าใจว่าน่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์สุดท้ายที่ทั้งคู่เจอกันเออปี สองพันยี่สิบสอง สองปีก่อนและตอนนั้นนะผลงานของ โอ จี ทำได้ดีกว่าอ่าพูดง่ายๆคือโอ้โหเฮียจะได้มีโอกาสเจอผมไหมเนี่ยฝีมือเท่านี้เอออาม่าก็คงสื่อประมาณเนี้ยแล้วก็ มีการบอกเอาไว้ว่าเออไม่แปลกหรอกครับที่เฮียจะอิจฉาผมอะไรทำนองเนี้ย พูดง่ายๆคนเด็กมันยั่วไอ้ตัวเนี้ยอาม่าเนี่ยเรื่องราวมันเกิดขึ้นประมาณวันที่สิบสี่มิถุนายนก็ประมาณ สามสี่ เดือนก่อนน่ะเขาบอกว่าซอนเนโกะเนี่ยบอกถ้าเกิดฉันได้เจอนายอีกทีเนี่ยที่งานแลนเนี่ยฉันจะทำให้นายหยุดพิมพ์แบบนี้เลยถ้าเกิดนายไม่หยุดรับรองเลยน้องฉันจะสอนให้นายรู้จักว่าความเป็นมนุษย์เนี่ยมันเป็นยังไง รู้จักความเป็นคนเนี่ยมันเป็นยังไงอ่ะเขาว่าอย่างนี้นะอาม่านี่ก็แสบอาม่านี่ก็แสบก็พิมพ์กลับมาเป็นหน้าแบบหน้ายิ้มอ่ะอ่าหน้าหัวเราะอ่ะหัวเราะตาหยีอ่ะ แล้วก็บอกว่ามีปัญหาอะไรครับลูกพี่อ่าประมาณเนี้ยแล้วก็ไปแคปเอาผลงานของสังกัดที่ซนเนโกะเล่นให้อ่ะโอ้อันดับไม่ดีไม่ผ่านทัวร์อะไรทั้งนั้นเลยอ่ะเออประมาณว่าเออมึงจะมาเจอกูได้ยังไงคัดให้มันผ่านก่อนเถอะอะไรประมาณเนี้ยเออแล้วก็พิมพ์ต่อไปครับเออเอานะเจอกันก็ได้ยังไงก็ได้อ่ะโชคดีก็แล้วกันอะไรประมาณนี้อาม่าบอกประเด็นก็มีประมาณเนี้ยซันเนโกะก็ตอบกลับไปบุญพาวาสนาส่งนะให้ทีมของซันเนโกะซึ่งไม่ได้ไม่ได้ใช่ทีมดังทีมใหญ่อะไรอ่ะทีมอาวูลัสอ่ะไม่รู้ว่าซอนเนโกะแกแบบเล่นด้วยความแค้นหรือเปล่าแบบเอ้ยกูจะไปล้างแค้นอาม่า กูจะไปล้างแค้นไอ้ เอ ที เอฟ ไอ้เด็กเวรน่ะแกพาทีมผ่านรอบคัดเลือกทัวร์นาเมนต์ใหญ่อย่าง พี จี แอล วอลเกียที่ประเทศโรมาเนียครับได้ไปเจอทีมระดับชั้นนำมากมายและหนึ่งในนั้นก็คือทีมฟอลคอนที่ เอ ที เอฟ ลงเล่นให้ด้วยในช่วงเวลาชุลมุนชุลเกนะฮะที่เป็นงานแลนวันแรกๆอ่ะและแต่ละคนเพิ่งมาเข้าถึงโรงแรมที่เขาจะใช้เป็นที่พักที่แบบให้นักแข่งให้สตาฟให้อะไรอ่ะมาพักผ่อนก่อนแล้วค่อยไปแข่งในสนามอ่ะปรากฏการกอดคอของอาม่ามันนำไปสู่การที่ทำให้ทีมอาวูลัสเนี่ยฮะโดนลงโทษในระดับสาม ถูกตัดเวลาในการ draft การเลือกตัวไปถึงหนึ่งร้อยสิบวินาทีซึ่งสำคัญมากๆการรับตัว Dota ทูเนี่ยทีม Falcon ต้นสังกัดของอาม่าได้ออกมาประกาศเลยฮะว่ารับไม่ได้กับพฤติกรรมการใช้รุนแรงในทัวร์นาเมนต์การแข่งขันนี้ ให้คิดดูให้ไตร่ตรองดูฮะสำหรับผู้จัดถ้าเป็นทัวร์นาเมนต์อื่นเกมอื่นที่เขาเคร่งเคร่งหน่อยซอนเนโกะควรจะถูกแบนจากการแข่งขันทีม Falcon กล่าวมิเช่นนั้นจะเป็น Falcon นะที่ถอนตัวออกไปเองเออทีมดังขอออกเลยเพราะว่านักแข่งของเขาถูกข่มขู่นั่นเองทางฝั่งของซอนเนโกะนะฮะเขาได้ออกมาชี้แจงเรื่องราวทั้งหมดแล้วว่าเฮ้ยพวกคุณอย่าเข้าใจผิดผมมาดีเอ้ยทุกคนเห็นแค่ภาพดิทุกคนไปฟังแต่เรื่องราวจากปากบุคคลที่สามเห็นจากเรื่องในโซเชียลมีเดียก็คิดใช่ไหมว่ามันเป็นเรื่องที่แบบโอ้โหผมเข้าไปปองร้ายน้องมันจริงๆไม่ใช่ผมเข้าไปคุยดีครับคือผมกับอาม่าเนี่ยต่างเป็นชาวมุสลิมเหมือนกันเรานับถือศาสนามุสลิมอย่างเคร่งครัดเป็นพี่น้องร่วมศาสนา เพราะฉะนั้นเราเข้าใจกันอยู่แล้วครับผมเดินเข้าไปถึงผมโอบไหล่เขาแบบเป็นมิตรเลยฮะแม้ว่าเราจะเคยมีประเด็นที่ทะเลาะกันมาแบบรุนแรงแต่ก็ไม่เป็นไรเราเป็นเพื่อนมนุษย์ร่วมกันอยู่แล้วผมเข้าไปแล้วผมก็พูดคุยกับอาม่าทักทายกันด้วยน้ำเสียงที่เป็นมิตรครับถามเขาไปตรงๆเลยแบบเปิดใจนะว่าเฮ้ยนายจำได้หรือเปล่าว่าตอนที่เราทะเลาะกันน่ะนายเรียกฉันว่าอะไรกลับกลายเป็นว่าอาม่าบอกว่า จำได้ฉันเรียกนายว่า Brain Dead อาม่าไม่ยอมเขาว่างั้นอย่างไรก็ตามซอนเนโกะครับก็กล่าวต่อไปครับว่าเรื่องราวมันยิ่งบานปลายทำให้ทุกคนเข้าใจผิดนะจริงๆเข้ามาดีเพราะอะไรครับเพราะว่ามันเริ่มมีบุคคลที่สามไม่ว่าจะเป็นสกิตเตอร์เพื่อนร่วมทีมของอาม่านะอยู่ทีมฟอลคอนด้วยกันเนี่ยก็เข้ามาด่าทอเขาอ่ะแบบเอ้ยมึงทำอะไรเนี่ยไอ้ อะไรทำนองนี้ครับ อะไรทำนองเนี้ยมึงยุ่งอะไรกับเพื่อนกูเนี่ยอะไรทำนองนี้ฮะเขาก็เลยพยายามจะลากตัวอาม่าออกไปไม่ได้มาตีเดี่ยวนะไม่ได้จะไปหนึ่งหนึ่งนะพยายามลากตัวออกไปในจุดลับตาคนเขาว่าอย่างนี้เพื่อให้บรรยากาศมันสงบสุขจะได้เคลียร์กันแบบลูกผู้ชายคุยกันดีๆอ่ะจะได้ไม่มีเสียงคนอื่นเข้ามารบกวนคนอื่นก็จอกแจ๊กจอแจเหลือเกินกลัวเขาจะมาทำร้ายอาม่าว่างั้นเออจริงๆแล้วเข้าใจผิดแต่อาม่าครับพยายามแบบเอ้ยมึงอะไรกูเนี่ยเนี่ยพยายามขัดขืนนะอาม่าแล้วก็บอกว่าอ้าวมึงจะต่อยมึงก็ต่อยกูเลยสิวะมึงทำอะไรวะมึงเอาสิวะมึงต่อยเลยตรงนี้แหละต่อยเลยแบบไม่ยอมอ่ะเออมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ทำให้คนเข้าใจผิดนะสรุปตอนแรกเหมือนจะไม่มีใครยอมใครง่ายๆทางฝั่งของอาม่าเองก็เอ้ยมีหือมีอือมีหือมีอือไม่สนใจรุ่นน่ะเออคือแบบกูก็ไม่ยอมเหมือนกันทางฝั่งของทีม Falcons ต้นสังกัดครับก็ไปร้องเรียนกับผู้จัดเลยนะส่งหนังสือออกมากดดันเลยบอกว่าเอ้ยการกระทำคุกคามที่รุนแรงเช่นนี้ครับไม่ควรเกิดขึ้นในวงการการแข่งขัน e-sport ครับเราต้องทำให้มันเป็นกติกาที่ชัดเจนสิคุณจะต้องเอาซอนนิโกะเนี่ยออกจากการแข่งขันนี้เลย disqualify หรือว่าแบนไปเลยครับไม่งั้นทีม Falcon จะถอนตัวออกไปเองอ่าอย่างที่เราทราบทางฝั่งของซอนนิโกะเองเขาก็บอกครับว่าเอ้ยเขามาดีทุกคนเข้าใจผิดเฉยๆคุณควรจะไปสอบถามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงอย่างละเอียดดีกว่าว่าผมได้ทำความรุนแรงไหมผมแค่กะเข้าไปเคลียร์ใจกันแบบดีๆอ่ะไปเคลียร์กันแบบดึงออกไปคุยกันเงียบๆอ่ะแต่ว่าภาพที่มันเห็นออกมามันก็เกิดให้ตีความและทำให้เขาถูกเข้าใจผิดไงอ่ะก็ไม่มีใครยอมใครใช่ไหมฮะทางผู้จัดก็แบบแหมทำตัวลำบากเหลือเกินต้องเป็นคนกลางเนี่ยสุดท้ายไม่ไหวครับต้องถึงมือพี่คนนี้ครับนั่นก็คือพี่กี้คุโรกี้ของเราชาว Dota ทูนั่นเองครับมาเคลียร์ครับมาไกล่เกลี่ยในฐานะที่พี่แกเนี่ยเป็น ปูชนียบุคคลแห่งวงการ Dota ทูครับเป็นตำนานที่ยังเดินได้อยู่ครับเพราะว่าไม่มีใครมาตีขาแกหักไงฮะพูดเล่นแกเป็นเหมือนตำนานที่ยังมีลมหายใจฮะผ่านความสำเร็จมาแล้วทุกรูปแบบไม่เคยทำให้วงการเสียหายเป็นที่สักการะเคารพบูชาของคนในวงการ Dota ทู อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นกับทีมของตัวเองทีมคู่แข่งหรือว่าทางฝั่งของคนดูต่างๆเนี่ยนะฮะสุดท้ายแกมาและแกบอกว่าเนี่ยมึงเคลียร์กันให้รู้เรื่องนะเรื่องแบบนี้มันควรไม่ควรเป็นปัญหาสุดท้ายเราก็เลยได้เห็นภาพนี้ครับทั้งซอนเนโกะและอาม่าฮะยืนอยู่ทางฝั่งเบื้องซ้ายและเบื้องขวาโดยมีพี่กี้ยืนอยู่จุดศูนย์กลางและทุกคนก็นำภาพนี้ออกไปประกาศว่าเอ้ยปัญหาทั้งหมดมันจบลงแล้วนะไม่มีดราม่าแล้วนะอ่ะทางฝั่งของซอนเนโกะก็แข่งต่อไปได้ไม่ต้องลงโทษแล้วอ่ะตัดเวลานั้นยังอยู่นะตัดเวลาดับก็ว่ากันไปส่วนทางฝั่งของอาม่าและทีมฟอลคอนก็ไม่ถอนตัวแล้วครับโอเคยอมรับทุกคนเคลียร์ใจกันได้เมื่อพี่คนนี้ลงมาไกล่เกลี่ยให้นี่แหละฮะต้องถึงมือพี่กี้จนได้และสุดท้ายพอพี่กี้เอาจริงอ่ะไม่มีใครไหวกับแกสักคนครับขนาดทีมเกงทุกวันนี้ก็ยังไม่ไหวในการให้แกเล่นนะก็ต้องให้แกมาเป็นบิ๊กมาอยู่เบื้องหลังในวงการแบบมาดูคอยเป็นโค้ชคอยเป็นคนวิเคราะห์อะไรให้หาสปอนเซอร์หาอะไรก็ว่ากันไปอ่ะคือแกบิ๊กจริงเป็นที่แบบนับหน้าถือตาของจริงครับพี่กี้เนี่ยผมยอมรับได้เลยและผมบอกข้อมูล insight อย่างหนึ่งนะทุกคนฟังดีๆนะคือทุกวันนี้ถ้าเกิดไม่มีบารมีของพี่กี้คอยคุ้มครองไม่ว่าจะเป็นงาน LAN งานออนไลน์นะบางทีเราไม่เห็นพี่กี้เข้าร่วมไม่เห็นแบบเออทีมนิกมาทีมอะไรอย่างนี้ตกรอบเราอย่าคิดว่าไม่มีพี่กี้อยู่นะฮะคือพี่กี้แกอยู่เบื้องหลังทุกงานครับและถ้างานไหนไม่มีพี่กี้อยู่ผมบอกได้เลยว่าเละนักแข่งตีกันเละทุกวันนี้ที่โลก Dota ทูยังสงบสุขผมบอกไว้เลยมันเกิดจากพี่กี้ครับที่ยังคอยคุ้มกะลาหัวทุกคนในวงการอยู่เนี่ยครับเรื่องของเรื่องอันนี้ insight เลยนะเรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้เองฮะเออจบลงจนได้เพราะบารมีพี่เขาฮะจบลงไปสำหรับดราม่าแห่งวงการ e-sport ต่างประเทศฮะทีนี้มาดูดราม่าวงการ e-sport ในบ้านเรากันบ้างซึ่งเป็นเกมที่เรียกได้ว่าโด่งดังที่สุดในบ้านเราเลยอย่าง RoV ดราม่านี้มันเกิดขึ้นในช่วงสุดท้ายของการแข่งขัน RoV Pro League ฤดูกาล Winter สองพันยี่สิบสี่ ในรอบแบ่งกลุ่ม Group Stage ที่ทุกทีมต้องเจอกันหมดเพื่อจัดอันดับตารางคะแนนครับคัดเอา สี่ ทีมสุดท้ายที่จะไปแข่งขันกันในรอบเพลย์ออฟใช่ไหมฮะทีนี้เรื่องของเรื่องครับมันเกิดมีความชุลมุนดราม่ากันตอนเกมสุดท้ายนี่แหละนอกจากทีมเบคอนไทม์ทีมเดียวนะที่เก่งกว่าใครเขาเพื่อนการันตีลิ่วเข้ารอบเพลย์ออฟไปแล้วครับทีมอื่นตอนนี้ลุ้นเข้ารอบกันแบบตัวโกงต้องอาศัยผลแพ้ชนะทั้งของตัวเองและของผู้อื่นนะในเกมสุดท้ายอ่ะไม่ว่าจะเป็นทีมอย่าง eArena เนี่ย Full Sense Hydra Esports Talon Esports อะไรพวกเนี้ยโอ้โห แบบเดือดอะวันนั้นเดือดอะและผลปรากฏว่าคู่ของเบคอนเนี่ยเกมรองสุดท้ายได้ไปแพ้ให้กับทีมไฮดราฮะเปิดโอกาสให้ไฮดราเนี่ยใกล้เคียงกับการเข้ารอบมากขึ้นไปอีกในขณะที่ทีมทารอนไปแพ้ให้กับทีม E Arena ครับโอ้โหโอกาสมันก็เลยริบหรี่ลงมาอีกครับแต่เกมสุดท้ายเนี่ยแบบตัวตัดสินเลยครับเป็นเกมที่เบคอนจะต้องเจอกับทีมฟูเซนฮะและถ้าเกิดเบคอนชนะทีมฟูเซนได้แน่นอนทีมที่จะได้เข้ารอบต่อไปก็คือทีมทารอนอีกหนึ่งทีมที่เรียกได้ว่าเป็นขาใหญ่ของวงการ ROV อ่ะเป็นทีมเต็งของวงการเลยก็ว่าได้ครับและแน่นอนถ้าเกิดทีมระดับดังอย่างเงี้ยทีม star เหมือนกันนะทีมทารอนเนี่ยได้เข้ารอบต่อไปโอ้โหคนอื่นลำบากกันหมดอะและผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างนี้ฮะเบคอนพ่ายแพ้ทีมฟูเซนไปแบบฉิวเฉียดครับสามต่อสองทารอนที่ต้องอาศัยจมูกคนอื่นหายใจก็เลยตกรอบไปด้วยประการฉะนี้แต่มันก็มีดราม่าอย่างหนึ่งเกิดขึ้นมาฮะว่าเอ้ยไอในเกมการแข่งขันเกมเนี้ยทีมเบคอนไทม์เจ้าลูกหมูเนี่ยไม่เอาจริงหรือเปล่าพยายามใช้เหมือนอาร์เซนอลหรือเปล่าใช้ศาสตร์มืดหรือเปล่าครับใช้แท็กติกแบบพยายามดึงดึงคู่แข่งที่เราต้องการให้เข้ารอบให้เข้ารอบไปด้วยหรือเปล่าพยายามดึงเอาทีมที่เราต้องการพาเข้ารอบเนี่ยกอดคอเข้ารอบไปด้วยหรือเปล่าแล้วพยายามแบบทำให้ทีมที่เราไม่ชอบเนี่ยทีมแย่งแชมป์เนี่ยตกรอบด้วยการวางแท็กติกอะไรก็แล้วแต่ให้ตัวเองแพ้ฝั่งตรงข้ามหรือเปล่าหลายๆคนก็เกิดแบบประเด็นดราม่าต่างๆนานาโอ้โหเดือดครับเพราะเกมเขามีแบบคนติดตามกันเยอะไงก็หลายพ่อพันแม่วิพากษ์วิจารณ์กันไปฮะแต่แค่นั้นยังไม่พอครับหลังเราทราบบทสรุปแล้วนะว่าทีมที่เข้ารอบได้แก่เบคอนไทม์ E Arena Full Sense Hydra Esport สี่ทีมนี้เนี่ยมันก็มีเรื่องราวที่เรียกได้ว่าโอ้โหงามหน้าเหลือเกินของวงการ e-sport ไทยเกิดขึ้นครับไม่กี่วันถัดมานั่นเองฮะทีมผู้จัดอย่าง RoV Pro League โดยการีน่าเนี่ยนะฮะได้ออกประกาศตัวหนึ่งออกมาอย่างชัดเจนเลยนะว่าได้ทำการลงโทษผู้เล่นรายหนึ่งของทีมเบคอนไทม์ครับข้อหา Elo Boost ครับหรือว่ามีการปั๊ม rank ที่ ไอ ดี อื่นนั่นแหละฮะโดนลงโทษเป็นระยะเวลาสองปีครับถึงแม้ว่าพฤติกรรมนี้จะเกิดขึ้นสมัยที่เจ้าตัวยังไม่ได้ย้ายมาเล่นให้ทีมเบคอนไทม์ด้วยซ้ำไปฮะแต่โดนสืบสวนและโดนลงโทษจากสิ่งที่เคยทำมาย้อนหลังอ่ะอันเนี้ยเราก็เข้าใจครับว่าประเด็นมันอาจจะเกิดขึ้นได้แต่ความแปลกอย่างหนึ่งของมันคือหลังจากที่ทีมเบคอนที่ได้เข้ารอบเพย์ออฟไปนะฮะโดนแบนผู้เล่นป่าตัวจริงไปแล้วเนี่ยไม่กี่วันถัดมาครับทีม Full Sense Esports ก็ถูกลงโทษในหัวข้อเดียวกันเลยแบบประกาศอันเดียวกันเป๊ะๆลงโทษผู้เล่น Full Sense อ่ะแค่เปลี่ยนจากชื่อของทารอนมาเป็น Full Sense เท่านั้นเองไอ้หมายลงโทษตัวเนี้ยโดนแบนสองปีเหมือนกันก็อตพีพีมันก็เลยเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันไปว่าเบื้องหลังของการแข่งขันพวกนี้ มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดการขุดคุยเฉพาะทีมหรือเปล่าหรือมีใครที่หวังผลประโยชน์ที่จะตัดแข้งตัดขาเพราะว่าเกมเพย์ออฟกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วไงไม่เพียงแค่นั้นนะฮะมันก็มีคนดูบางกลุ่มครับที่ร้องเรียนให้ลงโทษทีมเบคอนด้วยข้อหาล้มมวยข้อหาโยนเกมตั้งใจล็อกผลการแข่งขันว่างั้นเถอะแต่อันเนี้ยแวดวงอ่ะสามารถวิเคราะห์และตัดสินแทนการีน่าได้เลยฮะว่าข้อหาเนี้ยมันไม่เป็นความจริงเว้ยโอเคถ้าเกิดมันมีการสืบข้อมูลแล้วไปรู้ว่าอ่ะเบคอนเนี่ยได้รับการว่าจ้างมีหลักฐานที่ชัดเจนนะว่ามีใครได้ผลประโยชน์มีการติดต่อสื่อสารเข้ามาให้ล้มมวยแล้วก็การตอบตกลงเนี่ยอันนี้ครับมันถึงเข้าข่ายการล้มมวยแต่การปรับแท็กติกการใช้ศาสตร์มืดเพื่อที่จะดึงสมมุติเขาทำจริงๆนะเพื่อที่จะดึงทีมอีกอื่นเข้ารอบไปด้วยเนี่ยโดยเขี่ยทีมที่เราไม่ชอบตกรอบไปเนี่ยผมต้องบอกได้ว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นการเล่นแบบ Dirty Play สมมุติถ้าเขาทำจริงๆนะสมมุติว่ามันจะเป็นการเล่นที่แบบไม่ได้แบบมีน้ำใจนักกีฬาแบบโคตรโคตรสุดๆอะแต่ว่ามันก็คือหลักการของการเล่นที่นักแข่งระดับอาชีพเขาสามารถทำได้นะเว้ยถ้าคุณวางเป้าหมายไว้ที่ประสิทธิภาพประสิทธิผลน่ะถ้าคุณวางเป้าหมายการเล่นไว้ที่ประสิทธิผลน่ะคือสุดท้ายคุณทำแล้วคุณไปถึงแชมป์อ่ะถ้าใครที่ไปดูวงการฟุตบอลครับโอ้โหเขาทำกันเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นแบบเล่นบอลรอบแบ่งกลุ่มอ่ะแล้วคุณเก็บคะแนนได้รัวๆแล้วอ่ะสุดท้ายคุณเป็นคนที่ลิ่วเข้ารอบไปแล้วคุณชิลพอที่จะกำหนดการตัดสินคู่อื่นได้อ่ะเขาก็ทำกันหมดฮะไม่ว่าจะเป็นเอาตัวจริงออกมาพักไว้เอาตัวสำรองลงไปเล่นสมมุติถ้าเป็นเกมฟุตบอลนะหรือไม่ก็เอาเด็กลงไปเลยบอลอย่างรายการบางรายการอ่ะผมว่าอย่างนี้ดีกว่าสมัยก่อนคาร์ลิ่งคัพที่เขาเรียกอ่ะหรือว่าคาราบาวคัพสมัยเนี้ยบางทีมเขาไม่ได้อยากได้ถ้วยด้วยซ้ำไปฮะเขาเป็นรายการที่ให้เด็กลงตลอดเลยแล้วแฟนๆจะไปว่าเขาว่าเป็นแบบเอ้ยเฮียเสียดายค่าตั๋วล้มมวยอะไรอย่างนี้ได้เหรอฮะในเมื่อเออข้อดีอย่างหนึ่งคือก็คือให้เด็กได้เล่นไปได้ลองแผนใหม่ๆไปแถมถ้าตกรอบไม่เป็นไรถ้วยมันไม่ได้สำคัญมันถ้วยเล็กก็จะได้พักผ่อนนักเตะเอาไปลงแข่งจริงในรายการใหญ่ด้วยอะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นจะไปบอกว่าเบคอนล้มมวยนี่ผมว่าไม่ใช่แล้วมันแค่ศาสตร์มืด Dark Art นิดหน่อยเท่านั้นเองครับก็จบลงไปครับสำหรับประเด็นทั้งหมดถือว่าเคลียร์นะสำหรับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ในแนวนี้ฮะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์คอยให้กำลังใจเราด้วยใครอยากรู้เรื่องราวใครที่อยากรู้ข่าวสารก่อนใครๆพิเศษกว่าคนอื่นก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยฮะจะได้รู้เรื่องราวรู้ประเด็นมาวิเคราะห์มาเจาะลึกกันก่อนจะได้คุยกับเพื่อนๆรู้เรื่องนะสำหรับวันนี้ผมแอดมินพังก็ขอตัวลาไปก่อนหมดหน้าที่แล้วสวัสดีครับ